ค่ะ On the Tee ในสัปดาห์นี้นะคะ อยู่กันที่สนามกอล์ฟกัสซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะคะ หลุมนี้เป็นหลุมพาร์สี่ จริงๆต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลุมนะ ที่เป็นหลุมที่แพทรักมากที่สุดในสนามแห่งนี้ รักมากเท่ากับเกลียดมากนั่นเอง <laughs> เพราะคิดว่าเป็นหลุมที่ tee off ได้ยากที่สุดเลยนะคะในสนามแห่งนี้ คือระยะเนี่ยไม่ค่อยได้ไกลเท่าไหร่หรอกประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยแปดสิบ นะคะจากแท่น tee off ด้านหลังเลย แต่ความยากที่แพทพูดถึงคือแฟร์เวย์คือถ้ามองเห็นเนี่ยคือ หนึ่งแคบแหละ สอง slope จากแฟร์เวย์เนี่ยขวาไปซ้ายนะคะ โดยต้องบอกว่าภูมิประเทศ <laughs> นะคะของหลุมนี้แล้วนะคะก็คือ slope จากขวามาซ้ายนั่นเอง แล้วมากไปกว่านั้นคือบน tee off หน้าสูง อ่าเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะเอื้อให้ลูกเนี่ยมันเข้าซ้ายโดยอัตโนมัติ ซึ่ง layout หลุมนี้ทางด้านซ้ายมีป่าลำไยนะคะดักคุณไว้เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่มาออกรอบที่นี่ หรือว่าเห็นนักกอล์ฟอาชีพที่มาแข่งขันที่นี่ในหลุมนี้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ออก driver นะ ออกแค่เหล็ก นั่นเป็นเพราะว่าถ้าเกิดออก driver หรือว่าเหล็กยาวหรือว่าไม้แฟร์เวย์เนี่ยเวลาลูกกอล์ฟ carry แล้วค่ะ มันจะไม่อยู่ มันจะกระดอนไปเรื่อยๆตาม slope แฟร์เวย์แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ตก ประมาณว่าตกเหวเข้าไปทางด้านซ้าย และอย่างหนึ่งถ้าใครนะคะนักกอล์ฟท่านไหนเนี่ยตีค่อนข้างไกล ต้องบอกว่าประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ หลา up มันจะถูกบีบเป็นคอคอดนะคะด้วยบังเกอร์ที่เห็น นั่นหมายความว่าคือออกสตาร์ทก็ว่าแคบแล้วนะ เพราะมีบังเกอร์ทางด้านขวาในดักอยู่ แฟร์เวย์ slope ขวามาซ้าย มีบังเกอร์ดักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ อีกนะคะ ต้องบอกว่าหลุมนี้เป็นหลุมพาร์สี่สั้นที่มีพิษสงร้ายแรงมาก และอย่างที่แพทบอกว่าความยากอยู่ที่ช็อตแรกนะคะในหลุมพาร์สี่ทีนี้วิธีการเล่นเล่นยังไงนะคะ จากการที่ออกรอบหลุมนี้เยอะนะคะ แล้วก็ออกกับเพื่อนๆโปรโปรหลาย ๆ ท่าน อย่างที่บอกว่าถ้าใครได้ไม่ไกล คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายังไงก็ต้องใช้หัวไม้หนึ่งใช่ไหมคะ ทีนี้ใช้หัวไม้หนึ่งสำหรับท่านที่บังคับลูกพอได้นิดนึง จะแนะนำว่าไม่ควรตีแบบปกติ คือถ้าตีแบบปกติแล้วด้วยแท่น tee off ที่หน้าสูงอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ลูกจะเป็น draw ธรรมชาติ อย่างที่บอกนะทำให้ spin ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยตกปุ๊บกระดอนเข้าป่าลำไยแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนิดนึงว่าเราเลือกเล่นแบบไหนดี ถ้าคุณถูกบีบบังคับให้ต้องตีด้วย driver นะคะ ง่ายๆเลย ตีติด cut fade ไว้นิดนึง <laughs> พูดเหมือนจะง่ายเนาะแต่จริงๆทำยากเหมือนกันนะ สำหรับท่านที่บังคับ flight ball ได้อยู่แล้ว เชื่อว่าไม่ได้ยากนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะรู้วิธีการตี cut fade นิดๆ baby fade ไว้อยู่แล้วนะคะ เล็งกลางแฟร์เวย์หรือว่าเล็งบังเกอร์ทางด้านซ้ายมือที่เห็นนะคะ แล้วตี cut fade นิดๆ มันจะทำให้ตอนที่ลูก carry เนี่ย มันกระดอนสวนเนินละกัน มันจะมี spin ในลูกนะคะ นั่นคือวางแผนการเล่นไปถึง spin เลยนะ อันนี้มาอีกเวลหนึ่งแล้วนะ สำหรับท่านที่บอกว่าโอ๊ยยังบังคับลูกไม่ได้เยอะเลย แล้วจะตีแบบป้องกันไม่ให้มันเลี้ยวซ้าย ไม่ให้เป็น draw ธรรมชาติแบบนี้ได้ยังไงนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลย set up ปกติเลยนะคะ เหมือนที่ท่านตีปกติ แต่ จดหน้าไม้ปกติเราจดตรงใช่ไหม เราเปิดหน้าไม้นิดเดียวอ่าเปิดไปทางขวานะ ไม่ใช่แบบหงายอย่างนี้นะ คือเปิดหน้าไม้นิดเดียวนะคะ เน้นว่านิดเดียวเพราะอย่าลืมว่าแค่ องศาเดียวนิดเดียวเนี่ยมันทำให้ลูก เลี้ยวออกไปทางด้านขวาแล้วนะคะ เปิดหน้าไม้นิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ set up ทุกอย่างเหมือนเดิม ใช้วงสวิงเดิม ไม่ต้องพยายาม downswing แล้วกลับมาให้หน้าไม้ square แบบนี้นะคะ ถ้าเราจดเปิดแล้ว set up ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ตีปกติ เวลาหน้าไม้ Impact ลูกอ่ะ มันจะติดเปิดนิด ๆ โดยธรรมชาติ แค่นั้นเอง เพียงแค่นั้นลูกกอล์ฟที่คุณ tee off ออกไปอ่ะ มันจะขืนๆ ออกไปทาง baby fade นิด ๆ อยู่แล้วนะคะ แล้วทำให้ลูกเนี่ยมันไม่ draw เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน ตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> โชคดีที่ cut take เดียวด้วย เปิดหน้าไม้นิดเดียวนะคะ แล้วตีคืออย่างอย่างส่วนตัวของแพทอะแพทตีเหมือนในความรู้สึกคือ out in เล็ก ๆ ด้วย พยายาม cut นิดนิดนิดเดียวจริง ๆ ให้ลูกมันออกไปเป็น baby fade จริง ๆ แล้วก็ ตอนที่ตกคือมองเห็นได้เลยว่าลูกมันไม่ได้กิ๊กกระดอนเข้าไปทางซ้าย เยอะแบบที่มันควรจะเป็น ก็ถ้าต้องไปตีสนามไหนหรือมาที่กัสซันขุนตาลนะคะ มาถึงหลุมนี้อย่าลืมนะ